ด้วยนะครับผมอยู่กับผมคูณเกมเมอร์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อะไรเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว <laughs> โทษทีนะผมลืมชื่อเกมง่ายไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมาปรับแต่งกัน ผมอยากเล่นเป็นสปีกเกอร์แมน สีสปีกเกอร์แมนโอเค เฟกไม่ต้องครับ เอาปืนมา โอเค แค่นี้ก็พอ ไม่ยาก อืม ติดแขนอันนี้ไปด้วยแล้วกัน อ่ะ มา นี่ นะครับผม เอ้ย สวัสดีไปหรือยัง สวัสดีใหม่ก็ได้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมคูณเกมเมอร์นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับผม ผมลืมชื่อไปละ <laughs> ก็ผมเป็นคนลืมชื่อเกมง่ายไปหน่อย ก็แอบหอยผมด้วย แอบหอยผมด้วยนะ ก็คือแบบ นี่เป็นไง ลอย เออ ก็ฝาก ฝากกดติด ฝาก กดไลค์ กด แชร์ กดติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับผม ชื่อช่องต้นคูณรีแอคนะครับผม เป็นช่อง เป็นช่องเกี่ยวกับการ react อันนี้ไม่ก๊อปมิสเตอร์บีทจริงๆมันจริงๆล้อเล่นล้อเล่น ใครๆก็ react ได้ใช่ไหม ผมก็เลยอยาก react เอ้ย โฆษณา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค กลับมาแล้วเมื่อกี้โฆษณา เดี๋ยวผมกลัวติดลิขสิทธิ์อะ ผมกลัวติดลิขสิทธิ์อะ ผมก็เลย จะปิดโฆษณาไว้ นะครับผม เข้ามาเลย ปีศาจเขาควาย โจมตี โอ้โห ต่อยตรงไหนดี โอ้ ยิงเข้าไปนัดเดียวจบเลย ไททันสปีกเกอร์แมนโคตรโหดเนอะ เป็นไงโหดไหมล่ะ เออ ก็ อืม มาลองเล่นกันเลย ไททันสปีกเกอร์แมนจะสู้กับใคร โอ้โห get ready เข้ามา โอ้โห รบเก่งเหมือนกันนี่ คอมโบยัดหน้า อันนี้ก็เหมือน Faction War ใน Mortal Kombat โอ้โห เล็งต่อย ยิงยัดหน้าเข้าไปหนึ่งที อืม Battle Mode ยังไง ก็ชนะ เอ้ย โฆษณาลมปี โอเค กลับมาแล้ว คราวนี้เจอกับหน้ายิ้มแมน เข้ามา ต่อยหน้า โอ้โห เลือดเขาโคตรเยอะ เขาเป็นสายเกาะแน่เลย ไททันสปีกเกอร์แมนนะรู้จักบอ ตอนนี้เขากำลังฮิตเลยไททันสปีกเกอร์แมน โอ้โห ผมมีเลโก้อยู่ ที่เป็น Skibidi Toilet ผมพอมีอยู่ เดี๋ยวว่างๆทำท็อก ช่องรีวิวของดีกว่า รีวิวของสะสม อืม ก็น่าจะโหด เดี๋ยวจบตานี้ก่อน ค่อย อันนี้ โอ้โห ผมเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ ตอนแรกอะผมเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ ต่อย โอ้ย เข้าไปเต็มหน้า พี่แกก็โหดเกิน ต่อยอย่างเดียวเลย เกาะแตกเข้าไป มุนทราคิด แล้วทำไมต้องเอ่ยชื่อมุนทราคิด โอ้ย โอ้ย โดนซัดเข้าไปหนึ่งหมัด ต่อยเข้าไปเหอะ นี่มันสายคอมโบยัดหน้า โอ้โหหลบได้เก่งดีนี่ เก่งดีนี่นายเนี่ย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ฮ่าฮ่าโคตรโหด อีกแยะโฆษณา โอเค ปิดคลิปไปก่อน โอเค กลับมาแล้วผมว่าผมคงจะอัดคลิปได้อีกไม่นานสักที่ไหนละ โอเค มี power bank อยู่ โอเค ปิดคลิป โอเค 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 เมื่อกี้ผมได้ stop โฆษณาไว้หรือเปล่า ไม่รู้แฮะ ต่อยกันหน่อยมา โอ้หลบได้ดิเออ หมัดต่อหมัดโอ้โห หมัดหุ่นยนต์ต่อหมัดหุ่นยนต์ กี่นาทีแล้วเนี่ยหกนาทีห้ามเกินยี่สิบนาทีไม่งั้นผมลงคลิปไม่ได้ ผมลงคลิปไม่ได้ มาเข้ามาเลยอีกสองตาสุดท้ายโอ้โห ผู้เล่นคนนี้น่าจะเก่ง เพราะว่าเลือดตั้งหนึ่งร้อยพร้อมขวาน เขาน่าจะเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานหรือเปล่า โอ้ ต่อยเข้าไปเต็มที่ โอเคกลับมาแล้วก็เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวผมอยู่ top ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องชนะ top หนึ่งให้ได้วันนี้ โอเค โอ้ควงดาบโชว์เลยเหรอ โชว์ดิวเคนเหรอ อืมมิกกี้โอเค โอ้ย อุ้ยลบได้ต่อยเข้าไปหนึ่งที พี วี พี เพิ่มมา โอ้โชคดีไม่มีโฆษณา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเปลี่ยน skin เป็น Cameraman ก่อน เปลี่ยนสี เปลี่ยนกินเลยไม่ใช่ นี่ Titan Cameraman โคตรเหมือน อืม อืมมันไม่มีเกาะอื่นอีกแล้วเหรอ อืมแค่นี้ก็จะผมตายอยู่แล้วเนี่ย เอาเป็นว่าแค่นี้ก็น่าจะพอ พี วี พี โอ้โห โอ้โหเกือบได้สู้กับ Titan Speakerman มานี่เลย มา โมโหและอยากเฉาะหัวคนอะ มานี่มาให้เฉาะหัวซะดีๆ หน้ายิ้มมาเชีย โอเค ตาหน้าตาสุดท้ายละ จะได้เจอกับใคร โอ้โห ติดปีกบินได้พร้อมเลย เข้ามา โดนคอมโบยัดหน้าไปตายเลย โอ้โห โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ ฝากไปกดไลค์ กดติดตาม ก็ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง ช่องอีกช่องหนึ่งของผมด้วย เป็นช่อง React นะครับผม ไปละ โอเค อย่าลืมนะ โอเค เดี๋ยวเอาอีกรอบดีกว่า ขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะผมอยากพูดอีกรอบเฉยๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบมากๆก็กดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็ ถ้าชอบมากๆอีกก็ไปกด ก็ไม่ใช่ดิ ถ้าชอบมากๆก็ฝากไป ถ้าชอบช่องผมมากก็ไป ก็ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่อง React ของผมด้วยนะคะผมมีแค่คลิปเดียวนะ ไปละ